สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับฝนและ
บายตามิวค่ะ
ในช่องจีลา Channel
Channel
Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down.
คึกมากแม้ว่าเวลามันจะดึก แค่ไหนเราก็จะคึกมาก ตามหัวข้อคลิปและปกคลิปเลยนะคะเราจะมาทำสีผมสีนี้กันนะคะจริง วันนี้นะคะเราได้รับโอกาสจากแบรนด์ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะคะเป็นแบรนด์ เป็นตัวนี้นะคะทุกคนของ DIPSO นะคะขอบคุณทางแบรนด์มากๆนะคะที่ให้โอกาสฝนมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาย้อมสีผมสีน้ำตาลหม่นๆกันแต่ว่าน้องอะอยากได้สีน้ำตาลประกายทองนะคะแต่ฝนคิดว่าฟอกผมมาขนาดนี้แล้วเราจะไปย้อมผมประกายทองไปได้ยังไงเราก็ต้องมีความติดหม่นกันบ้างนะคะเพราะว่าให้พูดง่ายๆเลยถ้าสีมันเฟดแล้วนะคะมันก็จะติดประกายทองอย่างที่น้องอยากได้วันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นตัวแว็กนะวันนี้จะเป็น DIPSO Vibrancy Hair Color นะคะทุกคนผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมสูตรป้องกันเส้นผมนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น number ที่ วี สอง หนึ่ง นะคะทุกคนสีขาวมุกธรรมชาติพิเศษนะคะแล้วก็อีกตัวจะเป็นสี วี สิบเก้า สีบรอนซ์อ่อนพิเศษประกายเงิน packaging ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนข้างหน้าก็จะมีสีให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นสีก่อนย้อมและหลังย้อมนะคะสีก่อนย้อมถ้าเป็นสีดำธรรมชาตินะคะเวลาย้อมมาก็จะได้สีนี้ถ้าสีแบบอ่อนลงมาหน่อยเหมือนผมน้องนะคะย้อมออกมาก็จะได้เป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างๆกล่องที่เรา love มากแล้วก็ไม่ต้องเดาสูตรเองก็คือข้างๆตรงนี้นะคะที่เห็นป่าว่ามันจะมี developer ที่แถมมาด้วยนะคะมันบอกเปอร์เซ็นต์ที่ข้างกล่องเลยนะคะ developer ที่แถมมาจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนแล้วที่เป็ดถืออยู่เป็นตัวอะไรอ่ะ
กล่อง
ไม่ใช่
<laughs> จะเป็น Dipso Hair Color ค่ะ สี เอส สิบ นะคะ
ใช่ไอตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะกล่องใหญ่กว่าตัวนี้นะแล้วตัวที่ฝนได้มาอีกสองตัวก็คือตัวนี้นะคะเป็นแชมพูม่วงที่ฝนเคยรีวิวไปแล้วแล้วก็ล่าสุดก็คือใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะนี่เป็นสีผมสีนี้เลยปิ้งจริง แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ฝนซื้อมาด้วยก็คือเป็น DIPSO Extra Inner Care นะคะนี่หน้าตาก็จะเป็นอะไรแบบนี้เราจะมาใช้ก่อนที่เราจะทำสีนะคะตัวนี้เนี่ยสำหรับบำรุงเส้นผมก่อนทำเคมีนะคะโดยไม่ต้องล้างออกเพื่อปกป้องทุกสภาพเส้นผมมาผสมสีกันนะคะทุกคนกล่องแรกเป็นสี วี สอง หนึ่ง นะคะทุกคนข้างในกล่องนะคะก็จะมีตัวแม่สีตัวนี้นะคะกับ Developer ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดว่าคนที่ผมแบบพังมากไม่ไหวแล้วเราบอกให้หยุดหยุดหยุดก่อนนะคะแล้วไปซื้อ developer อันเนี้ยแยกจะดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผมยังแบบไม่เป็นวุ้นอะไรเงี้ยสามารถใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะทุกคนสำหรับ วี สองหนึ่ง นะคะเราจะใช้หมดหลอดนี้เลย
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever.
ต่อไปนะคะฝนจะใช้เป็นสี วี สิบเก้า นะคะหนึ่งหลอดอันนี้นะฝนจะใช้ไปแค่ครึ่งหลอดนะคะจัดไปค่ะ
You never be alone again. All day, oh yeah, all day.
ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเป็นสี เอส สิบ นะคะแม่สีเหมือนเดิมนะอันนี้คือแปรงสีย้อมผมฝนใช่ไหมฝนจะใช้ไปแค่หนึ่งป้ายแปรงคือปาดไปหนึ่งจึ๊บแบบนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้มีแปรงย้อมผมแบบฝนเนี่ยฝนแนะนำว่าประมาณแบบสองป้ายแปรงยาสีฟันนะทุกคนเหมือนแบบเราบีบยาสีฟันให้เต็มแปรงฟันเราเลยนะทุกคนแค่สองป้ายแปรงนะคะ
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
หนึ่งป้ายแปรงของฝนนะคะ Developer เราจะใช้ไปทั้งหมดสองกล่องนะคะฝนจะขอใช้ Developer สองกล่องนี้นะคะ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you never be alone again. All day, oh yeah.
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะผมน้องเมื่อกี้ไปทำผมหมาดมาแล้วนะคะมีความเปียกน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วต่อไปนะคะฝนจะใช้เป็นตัวนี้เลยป้องกันไม่ทำให้ผมเราเป็นวุ้นนั่นเองหรือว่าผมเสียผมแห้งผมพังนะคะอ่ะเราบีบมาปึ๊บแบบนี้แล้วก็ชโลมบนผมเลยนะคะปึ๊บกลิ่นโอเคนะกลิ่นหอมโอเค
อืมอืมอืม
ไม่แย่ต้องใช้หนึ่งหลอดเลยไหมอะ <laughs> ต้องใช้เออผมเยอะมากเป็ดอะวิธีการลงก็คือแบ่งผมเป็นสองช่อสองข้างแบบนี้นะคะแล้วก็ตอนลงเนี่ยฝนจะเว้นโคนไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ
ผมเยอะ
You and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to your tight.
ฝนตกแล้ว
ทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาลุ้นกันว่าไฟจะดับ ว่าตอนนี้ที่บ้านฝนฝนตก เรามากับฝน
แล้วก็ย้อมกับฝน
อัปเดตสีผมค่ะจึงคือว่าที่เราย้อมได้มันเป็นสีเทาเนาะ
ใช่
สีเทาออกจะเขียวด้วยแหละแล้วก็ฝนก็เลยใช้แชมพูม่วงสระช่วยเพื่อหักล้างนะคะมันก็เลยติดแบบเทาๆโทนม่วงนะคะทุกคนความจริงอะสีนี้มันก็เอาอยู่นะแต่ว่าน้องบอกว่าอยากได้สีน้ำตาลจ้าก็เลยอ่ะไปซื้อสีน้ำตาลมานะคะน้ำตาลสีนี้นะทุกคนจึดึงสีและ developer หนึ่งกล่องนะคะบวกกับแชมพูแบรนด์ไหนก็ได้นะคะผสมกันนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้แปรง มาคน จึ๊บ นี่คือผสมแล้วเดี๋ยวฝนจะไปสระนะคะวิธีการสระก็คือล้างผมนะคะให้สะอาดแล้วเราก็ใช้แชมพูตัวนี้ราดแล้วก็รีบขยี้ด้วยนะทุกคนขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็หมักไว้ กี่นาทีเดี๋ยว ติดตามกันนะคะอย่าเพิ่งกดข้ามนะอย่าเพิ่งปิดนะคะ <laughs> เราจะมาสรุปนะคะในคลิปนี้เนี่ยเราใช้สีอะไรไปบ้างนะทุกคนฝนใช้สีประมาณนี้นะคะทุกคนในรอบแรกที่เราย้อมไปนะคะแล้วก็เราย้อมออกมาแล้วมันได้เป็นความแบบเทาๆแล้วก็น้องอ่ะมีความแบบไม่มั่นใจ มีความซีเรียสนิดนึง
กลัวโดนล้อ
แต่ว่านั่นแหละใดๆก็คือถ้าเราทำสีผมแล้วเราคิดว่าเราสวยยังไงเราก็สวยเราก็บอกน้องตลอดแต่ว่าก็ต้องตามใจน้องเขานิดนึงนะคะฝนก็เลยซื้อสีน้ำตาลมาเพิ่มในตอนเช้านะคะทุกคนฝนได้เอาสีแม่สีกับ developer มาผสมกับแชมพูนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะนั่นแหละแล้วก็สระเราไม่ได้ทิ้งไว้นานเนาะประมาณกี่นาทีอะ
ใช่ ประมาณสองนาทีมั้ง
เออนะแล้วฝนก็เช็คสีตลอดนะคะว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะคะพอสีมันได้โอเคเราก็ล้างออกนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นสีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะมีอะไรอยากพูดกับทุกคนไหม
ไม่มี มีแต่รักและห่วงใยนะคะช่วงนี้
ในวิดีโอนี้เราจะฝากไว้เท่านี้นะคะใครอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้น้องเคยผมช็อตระดับไหนคอมเมนต์เรียกร้องน้องมาในใต้คลิปเดี๋ยวน้องจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนมันแบบ มันพังมากจนแบบเขาต้องตัดใช่ไหม
ใช่ อยากร้องไห้มาก
ใครอยากรู้ว่าผมช็อตผมพังแล้วมันกลับมาอะไรเป็นแบบนี้ได้ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะคะเดี๋ยวเราจะไปลากน้องมาทำคลิปอีกหนึ่งคลิป
Something's telling me this time, baby, baby, now I know.